สวัสดีครับ ก็มาดูทุ่นอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นงานทุ่นแบบ งานน้ำลึก นะครับ ที่มี body เล็กๆแบบนี้นะครับ อันนี้ body อยู่ที่ 4.5 มิลนะครับ ความยาวรวมอยู่ที่ 55 เซนนะครับ เหมาะกับงานที่ มีหมายที่มีน้ำลึกนะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวนี่เหมาะเลยนะครับ กับทุ่นที่ ปลาไม่ค่อยขยับตัวนะแล้วก็กินเหยื่อเบาๆนะ body เล็กมากนะครับ body อยู่ที่ 4.5 มิลยาว 12 12 10 12 10เท่าไหร่นะเดี๋ยวนะ ความยาวนะครับของ body อยู่ที่ 10 12 แล้วก็ 14 เซนดอกยาวสุดนะครับ หางเป็นหางตันขนาด 0.9 มิลนะครับ เหมาะกับหมายที่มีน้ำลึกๆนะครับ นะตัวนี้ทุ่นตัวนี้ก็ ราคาเพียงแค่ 3 ดอกนะฮะ340 บาทรวมส่งนะครับ นี่นะครับ สีที่ใช้ในการเขียนหางทุ่นนะครับ นี่ครับเป็นสีโทโฮนะครับ แล้วก็ตัว ที่ใช้สำหรับเคลือบก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวสูตรดุดสูตรที่ผมใช้อยู่ก็คือ เลกเกอร์ 2K 2:1 นะครับ2:1 มีความแข็งครับนี่ฮะ2:1 อยู่นี่นะครับ เมื่อกี้วางไว้ข้างบนตรงนี้มาวางข้างล่าง นี่นะครับ เป็นแบบแข็งนะครับ ดีมากนะครับ มันทำให้ body ของเรามีความแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะสูตร2:1สูตรแข็งเลยนะครับ ตัวที่เขาใช้สำหรับเคลือบสีรถยนต์นะครับ อันนี้ส่งไปที่ ชุดนี้นะส่งไปที่ นครสวรรค์นะจะบอกว่าสุโขทัยว่านครสวรรค์นะครับนะพี่น้าที่สั่งมาเป็นน้าชื่อน้าชอแอดนะครับผมชอแอดนะเป็นลูกค้าประจำผมเลย นะ แกก็สั่งมาผมคิดว่าแกได้ไปตกที่รีสอร์ทบ้านอ่างทองนะ นี่เหมาะกับการตกที่รีสอร์ทบ้านอ่างทองในเวลาที่ ไม่ค่อยมีคลื่นนะครับเวลาคลื่นเบาๆคลื่นเงียบๆนะทุ่นตัวนี้ไม่เหมาะกับงานน้ำไหลนะมันเหมาะงานน้ำนิ่งๆนะครับน้ำนิ่งๆเป็นงานที่กินตะกั่วไม่เยอะนะครับกินตะกั่วน้อยเดียวนะครับเพราะว่า body มันเล็กนะครับ body 4.5 มิล นะท่านใดสนใจก็ สั่งผมทำได้นะครับ สั่งผมทำได้ ซึ่งทุ่นชุดนี้นะครับ นี่นะเป็นทุ่นชุดที่แปลงมาจากทุ่นขาสั้นมาเป็นขายาวจากตามออเดอร์ที่ น้าชอแอดเป็นคนสั่งผมทำนะครับนี่ครับ แปลงมาจากชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ขาสั้นนะครับ งานบ่อ ขาสั้น เอาขยาย ขาออกมาปุ๊บนะครับ มันก็จะกลายเป็นชุดนี้ ที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้นี่ แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถสั่งทำได้นะทุ่นผมเป็นทุ่นงานสั่งทำ อยากได้สเปคแบบไหนก็สั่งทำได้นะ ทำงานสีหางทุ่นโตโฮนะครับ สีโตโฮนะ ราคาย่อมเยาแล้วก็ ลวดลายเนี่ยมันเป็นสไตล์ผมนะ ลวดลายผมก็จะออกแนวประมาณนี้ลายอย่างนี้เลยนะ ลายแบบเดี๋ยวให้ดูชัดๆเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ฮะนี่ลายเอกลักษณ์ผมจะเป็นลายแบบนี้นะครับ ทางภาษาเหนือเขาเรียก ลายบะโล่งโต้งเต้งนะครับ <laughs> เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผม ชุดนี้340 บาทนะรวมส่งนะครับ ใช้เวลาทำการก็ประมาณ 9-10 วัน กว่าจะได้ทุ่นดอกหนึ่งชุดหนึ่งออกมาแบบนี้นะครับ สนใจก็เข้ามาสั่งจองใน Facebook ลุงเลสเตชันได้นะครับ นะรับออเดอร์อยู่เรื่อยๆนะครับก็ ชุดนี้ก็จะส่งไปที่นครสวรรค์พร้อมกับชุดไม้ตายนะครับ ที่เขาส่งไม้ตายสั่งไม้ตายอีก2 ดอกนี่ผมให้ดูไปเลยนะก็ จะ present ชุดนี้แล้วนะครับนี่นะครับ นี่เป็นงานไม้ตายก็เหมือนเดิมนะชุดนี้ชุดยาว50 เซนนะ ตอนแรกพี่เขาสั่ง55 เซนนะผมทำได้ประมาณนี้นะถ้า55 เซนมันจะไม่สวย มันจะยาวไปก็เลยทำมาเป็น50 เซนก็ถือว่าเป็นงานน้ำลึกนะ ไม้ตายน้ำลึกเหมาะกับการตกที่ รีสอร์ทบ้านอ่างทองนี่โอเคเลยนะเนี่ยน้ำลึกมากรีสอร์ทบ้านอ่างทองนี่น้ำลึกแล้วก็คลื่นเยอะ นี่นะ เวลาคลื่นเยอะๆแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไม้ตายแบบนี้ เวลาไม่มีคลื่นแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ได้นี่นะชุด5 ดอกเนี่ยไปนครสวรรค์หมดเลยนะครับของน้าชอแอดนะ แกสั่งผมมาเยอะแยะเลยครับหลายรอบละนะครับรอบนี้ก็สั่งมาผมก็ทำให้นะครับก็มาถ่ายคลิปไว้ก่อนให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ ทุ่นชิงหลิวเอาไว้ตกงานบ่อปลางานเหมาได้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานกึ่งธรรมชาติส่วน3 ดอกนี้ที่ ผมให้ดูนี่จะเป็น งานของบ่อปลาเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์ข้างหลังเป็นรูปแบบนี้นะครับให้ดูชัดๆนี่นะฮะ ก็จะมีรูปแบบนี้เป็นอยู่ข้างหลังนะอยู่ข้างหลังสติกเกอร์ ข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้เหมือนเดิมครับโคตรหมานนะครับทุ่นโคตรหมานนี่นะครับ นี่ สีที่ใช้สีขาวๆนี่เป็นสีขาวมุกนะหายากมาก จะบอกว่าไม่ใช่สีขาวปกตินะ ถ้าสีขาวปกติเนี่ยใช้ไปนานๆนี่สีมันจะเก่า ถ้าเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะครับ ยิ่งใช้ไปยิ่งนานเท่าไหร่นะครับสีก็เป็นสีนี้แหละมันไม่เปลี่ยนนะครับผม เป็นสีขาวมุกครับ สีขาวมุก มันจะดูอิ่มๆนะ สีไม่ดูอิ่มๆหน่อย มันจะไม่ขาวด้านนะ ถ้าเป็นสีขาวปกติทั่วๆไปสักใช้ไปสักช่วงหนึ่งมันจะดูสีแบบด้านๆเศร้าๆอย่างนี้นะมันไม่สวยนะ สีนี้อ่อนนะครับนี่ทั้งหมดนี้ พร้อมเดินทางนะครับ นี่รับงานมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวานะวันนี้วันกลางเดือนธันวาแล้วนะ15 วันแล้ว นะครับเดี๋ยวจะส่งให้วันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่15นะครับเดี๋ยว15ผมจะส่งแล้วนะพรุ่งนี้นะ ไป ชุดเล็กไปกรุงเทพนะครับ ส่วนชุด ไม้ตายกับบาลานน้ำลึกจะไปนครสวรรค์นะครับ ใครอยากได้ทุ่นสั่งมาได้นะครับที่ Facebook ลุงเลย์สเตชั่นนะครับผม ขอบคุณนะครับ